สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่พี่จะน้ำโตขึ้นนะ
นะ
เนี่ยโตขึ้น
โตขึ้นเหรอ ใช่เหรอ
อีกวันพี่จะใส่รองเท้าแบบนี้ได้ พี่ต้องโตขึ้นก่อน
อ๋อ โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ไงอาจารย์ กินอะไรเป็นอาหาร
อูด้ง
อูด้ง โอ้โห แม่ญี่ปุ่นจ้ะ Japanese เด้อ ญี่ปุ่นต้องพูดว่าอาริกาโตะ
อุ้ย
เร็วๆอาริกาโตะ
อิกิกาโตะ
อิกิกาโตะคืออะไรอ่ะ เอาวันนี้ใส่ชุดจีนก็ต้องพูดภาษาจีนนะ พูดวันนี้ห่าวเลย
你好
ตาจะห่าว
ตาจะห่าว
我ชื่อพี
我ชื่อพี
นี่สุดยอด พี่ธีพี่ธีหล่อมาก
ปลาอะไรหนูจะเอาปลาอะไรลูกครับ
เออปลาทอด
ปลาทอดทอดอะไร ทอดปลาได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า
ทอดปลาไม่ได้แล้วกินยังไง
เออปลาทอดทอดปลาไม่ได้อีกเหรอ
เธอเป็นใคร
เป็นเป็นงู
เป็นงู เป็นงู นี่มันพิธี พิธีหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่พิธีแน่ๆเลย ไม่ใช่ไหมปะปุ๊กพิธีเหรอ เอาเหรอ พิธีเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ว้าว เขาทิ้งตรงพื้นแล้วค่ะ
ไปเข้าบ้านล้างมือ
ป่าป่าป่าเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ป่ะ
หนูก็เล่นก่อนได้ให้น้องก่อนไม่เป็นไรหรอกได้เดี๋ยวพี่อ่ะเอาไปไหมลูก
มาเซ็ตอยู่กับไลฟ์สดกับพ่อเธออยู่กับฉันไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อเปิดให้มามา ถอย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  อ่ะเข้าบ้านค่ะ ลำพูนหนาวมาก อะไรเหรอ อ๋อ เอ้า
เพื่อนป้าเอ็ม
เฮ้ยพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไหว้เหรอ อ๋อพรุ่งนี้วันไหว้ แล้วก็ยี่สิบเก้าวันเที่ยว
ที่เราอ่ะที่เรามาเราอยากจะมาไหว้กลางคืนกัน
อ๋ออ่ะ
ก็คือกลับไปนอนบ้านเดิมวันนี้พรุ่งนี้เรามานอนนี่ไหม นับวันผิด
นับ
อ่ะรีบเข้าก่อนเร็วป่ะเดี๋ยวยุงเข้าบ้านลูก
ชาติลืมกระเป๋าสีฟ้าไว้หลังรถเธอกระเป๋าเสื้อผ้า
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเป่าเค้กแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ทุกคนพ่อไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ดีค่ะ
บ๊ายบาย
ใช่แล้วก็หากระเป๋าเสื้อผ้ากันค่ะค่ะโอ้โอ้โอ้
เอ้าเดี๋ยวโบเข้าไม่ได้
จ้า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 